คือผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยแกไปชอบน้องผู้หญิงแกดูแลน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้องจีแล้วกันน้องจีเนี่ยก่อนหน้านี้เคยมีเสี่ยดูแลเปิดภาพคุณธินกรหน่อยคุณธินกรเนี่ยแกสงสัยว่าแกเข้าไปช่วยเหลือน้องผู้หญิงซึ่งเคยมีเสี่ยเนี่ยดูแลอยู่ปรากฏว่าหลังจากนั้นเป็นไปได้ไหมเสี่ยไม่พอใจส่งคนมารุมทำร้ายเขา3
ค่ะ
ปีซ้อนคุณผู้ชมขึ้นผังและเปิดภาพธินกรวันนี้ที่ไปเจอเอกภพเหลืองประเสริฐหน่อยนะฮะเพราะวันนี้เนี่ยทางด้านธินกรบอกผมไม่ไหวแล้วพี่ผมสงสัยว่าเสี่ยส่งคนมาซ้อมผมถามว่าต้นสายปลายเหตุเกิดอะไรขึ้นผังตัวบุคคลครับ ธินกรคือคนเจ็บน้องจีคือคนที่พี่ธินกรเข้าไปช่วยและเมย์คือถูกระบุว่าเป็นเสี่ยที่ดูแลน้องจีแล้วเป็นไปได้ไหมพอธินกรช่วยก็เลยส่งคนตามกระทืบ3 ปีซ้อนคุณผู้ชมครับวันนี้เราไปเจอกับธินกรเอาทีละเปลาะมันมีเปลาะวันที่ 29 กรกฎาคม 66 ก่อนนะฮะเป็นภาพเสี่ยถือปืนเปิดภาพนี้ขึ้นมาเต็มจอก่อน โดยเบื้องต้นเนี่ยเขาก็เลยบอกหูเหมือนเสี่ยเม บุกมาหาเขาแล้วก็ถือปืนด้วยมันเป็นภาพนิ่ง นี่ใช่ไหมเม
ใช่ค่ะก็คือทางด้านของเสี่ยเมเนี่ยก็จะเหมือนลงมาจากรถแล้วถือปืนลงมาด้วย
นี่ แล้วถามว่าทำไมเสี่ยถึงโกรธนักโกรธหนาประเด็นเนี่ยคือพี่ธินกรเนี่ยเขาเล่าให้ฟังงี้เขาเนี่ยไป
เนี่ยค่ะ
เจอกับน้องจีแล้วตอนที่ไปเจอกันเนี่ยเห็นบอกแชทเจอหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ไหม
ก็คือไปเจอกันรู้จักกันค่ะหลังจาก
ฝ่ายหญิงเนี่ยเป็น PR สาวไปเล่นแอปพลิเคชันแล้วก็รู้จักกับ
ใช่ค่ะ
PR สาวก็คือ PRG เปิดภาพเขาวันนี้ที่เขาไปหาเอกภพหน่อยสิฮะ แล้วถามว่าตอนไปเจอกับจีแล้วยังไงเขาก็บอกคุยกันก็จีก็เริ่มพรรณนาให้ฟังว่าชีวิตหนูลำบากนะหนูโดนเสี่ยเมเนี่ยเหมือนกับรังควานแล้วเสี่ยเมเองเนี่ยก็จะขอเงินคืนจากหนู 20,000 ปรากฏพี่ธินกรบอกอ้าวเสี่ยจะขอ 20,000 ไม่เป็นไรพี่สงสารน้องจีพี่ควักให้เลยปรากฏเสี่ยโกรธดิฮะเพราะมันมีเงินไหลเข้าบัญชีแล้วมันเป็นชื่อธินกรนี่คือเหตุผลเสี่ยก็เลยตามตั้งแต่65 66แล้วก็67 3 ปีซ้อนมีคลิปตัวอื่นอีกอ่ะประมวลอย่างเร็วเลยฮะวงจรปิดที่เขาอ้างว่าเสี่ยเหมือนจะส่งคนมาทำร้ายเขา
ก็จะเป็น วงจรปิดที่เห็นก็คือล่าสุดวันที่1สิงหาคมนี้ที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้นะคะก็คือตอน 18:31 น.จะเห็นผู้ก่อเหตุมาทั้งหมด4คนด้วยกันเป็นชายฉกรรจ์ถือมีดเข้ามาด้วยค่ะ
นี่ โอ้ยเขาสงสัยว่าเสี่ยส่งลูกน้องมา
ใช่ค่ะแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกมาแล้วก็เข้ามาข่มขู่เนี่ยนะคะ
ตีไหมตีไหม
นี่ค่ะมีรุมตี
โอ้โหน่ากลัวนะ โอ้โหนี่ เปิดช็อตตอนที่เกิดเรื่องเลยก็ได้นะฮะ นี่คือยังไงเมย์บุกเข้ามาหาเลยเหรอ
อันนี้ก็คือบุกเข้ามา
อุ้ย
แล้วก็ช็อตที่2กับช็อตที่3เนี่ยจะเห็นชัดตอนที่มีการลุมกระทืบอันนี้แค่วิ่งเข้าไปค่ะ
อุ้ยตายแล้ว โอ้ยตายตายตายนี่เพราะเป็นเพราะปกป้องน้องจีสาว PR
ค่ะ
ซึ่งเป็นคนสนิทของเสี่ย อุ้ยอ่ะ
เนี่ย
โอ้ยมันแทงป่ะเนี่ย
ไม่ได้แทงแต่ว่าเดี๋ยวจะมีขาออกมาค่ะที่จะมีการกระทืบแล้วก็ต่อย
อุ้ย ดูขาออกมาเลยครับภาพต่อมาเลยครับ
ช็อตต่อมาเลยค่ะช็อตที่2ช็อตที่3เนี่ยค่ะ
โอ้ตาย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  โอ้ยธินกรนะ
การกระทืบเข้าไปที่หัวของคุณธินกรค่ะ
โอ้ย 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 นี่ฮะ ผู้ชายที่ปรารถนาดีอยากช่วยน้องซึ่งอยู่ในมือเสี่ยโดนซะเองฮะ ล่าสุดวันนี้เอาฟังเสียงธินกรตอนเปิดใจก่อน
เป็นคน ไอ้คนนี้มันเป็นคนลักษณะอาฆาตคน แล้วแค้นคน
ผมทำมันทำให้เขาเลิกผู้หญิงคนนี้ประมาณ
ใช่ใช่ก็ก่อนหน้านี้น้องก็โดน ลาวีอย่างนี้ตลอด
ตอนนี้รู้สึกหวาดกลัวไหมตัวเราเองเนี่ย กลัว
ก็มีระแวงครับอยากให้
ผู้ชมครับเอางี้ล่าสุดเพื่อความเป็นธรรมคือวันนี้การทำร้ายยังไงก็ผิดเต็มๆเราไปเจอเสี่ยเมกนกเนี่ยนะฮะไปนั่งคุยกับเสี่ยเมเลยเราถามบอกเสี่ยส่งคนไปกระทืบเขาจริงป่ะไหนตัดภาพเสี่ยให้ดูหน่อย
อืม ค่ะ
เสี่ยหน้าตาไงวะเนี่ยอยากเห็นหน้าจัง อ๋อธินกรก็หล่อกว่านะถ้าพูดกันตามตรงนี่ฮะ ก็ถามเสี่ยบอกเสี่ยเปิดวงจรปิดด้วยดิตอนเสี่ยถือปืนอ่ะ เราก็ถามเสี่ยบอกเสี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเสี่ยบอกโอ้ยผมดูแลไอ้น้องจีอยู่ผมให้น้องจีใช้เดือนละ 200,000โอ้โหนี่ฮะ
อืม
แต่จีสวยจริงนะดูจากรูปจีใช่ไหม
ใช่สุด
ให้จีใช้เดือนละ200,000แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าอันนี้ผมไม่อ่านแล้วกันนะเสี่ยอย่าโกรธกันนะเดี๋ยวเหมือนจะไปพาดพิงน้องจีเขาเอาไปว่าเสี่ยเนี่ยไปจับได้ว่าจีทำงานบางอย่างซึ่งเสี่ยบอกเฮ้ยงานแบบนี้เสี่ยรับไม่ได้เพราะว่าถ้าเสี่ยให้เดือนละ200,000แล้วจียังทำงานแบบนี้เสี่ยรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องเสี่ยยอมรับว่าเสี่ยก็เลยตีน้องจีพอตีน้องจีเสร็จน้องจีขอแยกทางผมเคยให้เงินผู้หญิงใช้แล้วผมเองเนี่ยจึงบอกกับน้องจีว่าได้ถ้าจะเลิกกับเสี่ยเสี่ยขอคืน
อืม
20,000 เพราะหนูอยู่กับเสี่ยเดือนนี้ไม่ครบเดือน
อืม
นี่ฮะ ใครมีเงินต้องแบบให้ครบรอบนะ30 วันนะ 200,000 แต่เมื่อไม่ครบเดือนมันขาด โอ้เสี่ยให้เขาต้อง 200,000 เขาอยู่ไม่ครบเดือนขอคืน 20,000 เนี่ยนะฮะปรากฏว่าหลังจากนั้นน้องจีเห็นบอกจ่ายคืนแต่กลายเป็นว่าธินกรโอนมาใช่ไหม
อืม ใช่ธินกรโอนมาเสี่ยก็เลยไม่พอใจแล้วก็เลยเหมือนกับว่าเหมือนเสี่ยบอกว่าธินกรก็พูดเดี๋ยวโมอย่ามายุ่งกับน้องจีอีกเสี่ยก็เลยยิ่งไม่พอใจเอาคุณเป็นใครมาสั่งแบบนี้
นี่ไง อุ้ยสวยอ่ะนี่ ผมให้เขาเดือนละ 200,000คุณจ่ายเขา
เออ
20,000 แหมคุยใหญ่เลยเสี่ยบอกผมก็เลยบอกว่า23
ค่ะ
กุมภาพันธ์ผมไปเจอธินกรนั่งกินข้าวกับน้องจีมีปากเสียงกันยอมรับธินกรเป็นคนทำร้ายผมนะจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บส่วนวันที่ถือปืนเราก็ถามว่าวันที่ถือปืนเกิดอะไรขึ้นเขาบอกไปบ้านธินกรจริงเพื่อจะเคลียร์เรื่องน้องจีพอไปถึงถูกในธินกรเอามีดจี้คอหวังจะปาดคอผมสะบัดออกมาได้ยอมรับฮะเลยวิ่งไปหยิบปืนในรถแสดงว่าธินกรเล่าไม่หมดเห็นไหมฮะธินกรไปร้องเรียนเอกภพแต่เล่าไม่หมดหลังจากนั้นยืนยันว่าไอ้คลิปเมื่อกี้ที่ลุมกระทืบหน้าบ้านผมไม่ได้ส่งคนไป
อืม ค่ะ อืม อืม
ดังนั้นทั้งหมดหากมีหลักฐาน เอามาชี้แจง
ค่ะ
ธินกรอย่ามาปักปั๊มเสี่ยแบบนี้ฟังเสียงเสี่ยหน่อยฮะ
ครับว่า คือ ดูแล แต่ก็คือ เขาก็ไม่พอเท่าไหร่ก็ไม่พอก็ต้องเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆ จน อ่ะผมว่าไม่เอาละ ที่คุณทางนู้นเขาบอกผมว่าเอ้ยผมขาดสภาพคล่องหรือเปล่าซึ่งไม่ใช่เลย ทางครอบครัวเขาก็เคย สงสัยผมก็เอาสลิปให้ดูเพราะผมจะกาไว้เลย1 2 3 4 5 6 7คือผมมารู้ทีหลังว่าเขาอะรู้จักก่อนผมตั้งแต่ตอนเขาอยู่ที่ต่างจังหวัดเขาก็เป็นเหมือนฐานะลูกค้ากันประจำตอนนั้นผมตัดสินใจว่า ทำไมผมต้องมาเป็นแบบนี้ด้วยผมก็ขอเป็นแบบ ผมเลี้ยงดูละกันรายละเอียดมันแย่ยิ่งกว่านั้นไม่รู้เท่าไหร่ คือพูดตรงๆว่า ผมสงสารคุณธินกรมาโดยตลอดนะ เพราะเราก็ผู้ชายเหมือนกัน ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ผมมันคือมันพูดไม่ได้อะเพราะมันพูดมันก็ไปโดนโยง
เข้าใจ
หาคนอื่นอีก อ่ะเมื่อกี้เขาก็บอกว่าเป็นไปได้ผมถามหน่อยว่า ถ้าเกิด คุณรู้ว่าวันนี้เกิดเหตุอ่ะ คุณจะไปนั่งใกล้ๆแถวนั้นไหม
ก็คือเราไปโดยบังเอิญไหมคิดว่า
ถามว่าบังเอิญไหมก็ไม่บังเอิญก็ มันเป็นวันเกิดของลูกสาว พี่ผมนี่อยู่ตรงนั้น
อยู่แถวบ้านเขาพอดี
อยู่ซอยเดียวกันเกิดเกี่ยวเนื่องจากคดีของผู้หญิง
เข้าใจ
พอคดีผู้หญิงผมถามว่าเนี่ยเขาโดนคดีอยู่แล้วเขาต้องการเงิน คุณจะช่วยไหม ผมก็พูดดีๆเขาบอกมันอะไรมึงแต่ขอโทษนะครับไอตัวบ้านอยู่ตรงนี้ผมยืนอยู่นอกบริเวณบ้านนะ
คือเราจะไปเคลียร์เรื่องนี้
แค่คือนึกออกไหมผมคิดมาโดยตลอดว่าเขาติดต่อกันเหมือนอย่างเมื่อกี้ที่อยู่ในห้องส่งเขาบอกไม่ติดต่อกันผมก็เอาหัวผมเป็นประกันผู้หญิง
ไปถามว่าจะช่วยผู้หญิงไหม
ต้องติดต่อกันอยู่แล้วคุณบอกคุณไม่ติดต่อกันอ่ะผมควักแชทให้ดูอ่ะนี่แล้วนี่อะไรอ่ะแล้วนี่ SMS อะไรนี่คืออะไรคือผมมีแชททุกอย่างคือพูดตรงคือ
เพราะฉะนั้นเสี่ยก็เลยรู้สึกว่าเหมือนตัวเองเนี่ยโดนตลบหลังตรงที่ว่าคุณธินกรเนี่ยเหมือนกับคบกับน้องจีได้หรือไม่อะประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะ เดือนละ200,000ใช่ไหมโอ้ยเสี่ยไม่ต้องเสีย200,000ก็ได้เสี่ยจะไม่มีคดีเลยถูกป่ะอ่ะมันลักไปแล้วทำไงได้เนาะเสี่ยเนาะ
ค่ะ